อืม สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับวันนี้พาทุกคนมา ยิงปลานะครับ ด้วยรถบันไดนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถนะครับ ก็หาเลาะยิงปลาคลองนะครับจะขับไปเรื่อยๆนะครับหาจอดตามจุดต่างๆที่เราคิดว่ามีปลานะครับ เราก็จะจอดลองดูสักยี่สิบนาทีสามสิบนาทีดูนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าจะได้กี่แต้มนะครับไป เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าท่อนะ ผมคิดว่าน่าจะมีตัว ปลาช่อนนะครับปลาช่อน โดนครับไปแล้วไปวิ่งแล้ว วิ่งเข้ากอบัวเลย อ๋อมุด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  อืม อืม โดนตัวครับโดนตัว ติดไหมเนี่ย โดนเต็มอยู่ครับ มาแล้วครับแต้มแรก ลอยมาสวยๆเลยตัวนี้ อืมไซส์สวยนะครับ โอ้โหไซส์มี ครึ่งโลได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวลงไปดูปลาข้างล่างกันนะ ทีนี้ก็ไซส์สวย นี่ครับ น่าจะมี ประมาณครึ่งโลได้ครับตัวนี้ ยอดเลยครับ จังหวะสวยนะครับลอยมาเนียนๆเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปนะครับ ช่อนน้อย โดนไหมครับ เหมือนสายจะวิ่งนะ โดนครับโดน ระยะประมาณอ๋อสิบห้าเมตรนะ ตัวนี้ไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กก็ยังยิงโดนนะครับ ขาดไหมเนี่ย ตัวนี้จิบเนียนๆเลยนะครับ จิบช้าๆ ไปเดี๋ยวเราลงไปดูปลากันครับ กีก็ยิงปลาช่อนได้อีกตัวนะครับตัวนี้ตัวไม่ใหญ่นะ ใส่แค่นี้ครับยิงแสกเลยครับแสกหน้าเลยนะ ขึ้นไกลนะครับผม ตัวเท่านี้ก็ยังยิงโดนนะครับนี่สุดยอดเลย ครับ เข้าเต็มๆเป้าที่เล็งไว้เลยนะครับ เป็น ปืนที่ใช้จะเป็นตัวติด red dot นะครับตัวนี้นะครับ สุดยอดครับ ไปชมแต้มต่อไป หาเหลี่ยมสวยกันนี้ก่อนดีกว่า ช่อนนะครับ โดนครับ ปลาช่อนขีด เดี๋ยวเรา ลงไปดูปลากันครับ นี่ก็ยิงปลาช่อนได้อีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวลองมาดูไซส์กันนะครับ นี่ครับ มีแต่ไซส์นี้เลยครับวันนี้ ขึ้นมาครับ ยิงเข้า หน้าพอดีเลยครับ หันหน้ามาให้นะครับ สุดยอดครับ ช่อนครับ โดนนะครับ โดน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  โอ้พันสลาย สุดแล้ว ยังยังยัง ได้มาอีกหนึ่งนะครับ จะลงวิวผลงานกัน นี่ครับ มาแล้วครับแต้มที่สี่นะครับ ตัวนี้โดนถักๆนะ อ๋อมันขึ้นหันหน้ามาหาผมนะครับแล้วก็ผมก็เล็งตรงหัวพอดี แต่ว่า ฉลับไปโดนหลังนะครับเฉียดเฉียดข้างๆนะตัวนี้ นะมีแต่ไซส์ตัวเท่านี้ครับขึ้นให้ยิงนะ ไซส์สองสามนิ้วครับ สองนิ้วกว่านะ โอเคครับไปดูแต้มต่อไป ครับวันนี้ก็สรุปผลงานนะครับได้ไปทั้งหมดสี่แต้มนะครับผม กับหมายคลองนี่ครับ ก็ใช้บันไดนะครับตั้งบนรถยิงเอานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะครับ นี่ครับ ทั้งหมด สี่แต้มนะครับมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเล็กสามตัวนะครับ ก็ฝากนานานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ